ป๊าป๊า วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูชามไม้กันค่ะ ใช่ไหมชาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นชามไม้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ก๋วยเตี๋ยวชามไม้ โอ้ยอันนี้ของป้าเกาเหลา เกาเหลาเนื้อตุ๋นเอ็นแก้ว หมูเหรอเกาเหลาหมูเอ็นแก้วป้าลองลองลองตักตักสิ ไหนเอ็นแก้วเป็นแบบไหน นี่ ว้าว ว้าว เอ็นแก้วน่ากินมาก ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเอ็นแก้ว อันนี้ อันนี้ของ Noodee เป็นบะหมี่ค่ะ บะหมี่หมู อันนี้ของแม่เป็นเส้นเล็ก เดี๋ยว ไม่ชัด เส้นเล็กตับ เส้นเล็กตับตีนไก่ แล้วแต่เราจะสั่งนะคะ นี่ชามเท่าไหร่นะป๊า เริ่มต้นที่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ อืม เตี๋ยวหมูชามไม้ อยู่แถวไหนนะป๊า
ถนนเทพารักษ์
ถนนเทพารักษ์ ถนนเทพารักษ์ ข้างอะไรนะ
อะไร
อยู่ข้างอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันข้างคริสตจักรขอนแก่นเลยนะ
อ๋อ ข้างคริสตจักรขอนแก่นนะ ใครสนใจมาได้นะ อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง โอเค เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่ง บาย Noodee บาย บาย ดี บายบายค่ะ บาย